ถ้าตี้กระจงมีสี่ก็เท่ากับว่าเรามีสิบคนพอดีถูกไหม จะไปเหรอครับเออ สุดยอด
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีปนกด้วยครับ
หาคนมาร่วมแจมด้วยสี่คนครับ
จะไปครับผม
ผมจะหักคอกระจงอ่ะ
เอ้ยมีความสามารถพอหรือเปล่า
พี่วีดิวะ
มาผมมาแล้ว
เดี๋ยวผมสวัสดีพี่โอนะครับสวัสดีพี่ซีเจเลยครับ
อุ้ยวุ่นวายจัด
ปาดผ้าแทนผมด้วย ใช่ครับทำไมมีแต่คนฝากปาดป้านทุกคนเลย
ผมชิลแล้ว
บอกไว้ก่อนเลยนะ
ไม่พลาดแน่นอนครับผมคุณซีเจบอกว่า Emergency หนึ่งพอจะได้ไม่กดมั่วซั่ว
ป้าป้าอย่าส่วนตัวกับผมนะไม่เอานะ
ผมไม่หรอกผมผมปาดคุณไปทีนึงแล้วก็เฉลยคุณทีนึงน่ะ
ที่เรา
ลอง
ต้องร่วมหัวกันปาดกระจง
ไปแล้วเหรอไปแล้ว
แต่ไม่ไอ
เฮ้ยมีคนหลุด
อ้าว
อ้าว
เออไม่เป็นไรค่ะเล่นเลยก็ได้เล่นเลยก็ได้
ปิดไหมไป
quest ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อ่า quest ผมอยู่ห้องนี้ โดนปาดไหมเนี่ย ห้องเป็นมินหลุดเฉย ไว้ใจได้วะเนี่ยใครเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วโหลด เออ ยอดครับทำ quest ทำ quest อ๋อนี่ไงเรียบร้อยกูคนแรกเลย เออ แม่งเอ้ย อดปั่นเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมาถึงตาแรกนั่งโดนเชือดแล้วอะ
ไปครับ
<laughs>
お
前はもう死んでいる。
何？
เอาเดี๋ยว คือนี่เดินเข้ามาห้องไฟว่าจะไปซ่อมทำไมเจอศพสีสีน้ำตาลอ่ะ ยังไม่เห็นใครเลย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้สีแดงกับมินิดาไปอยู่กับผมแน่นอน ตอนเนี้ยไม่เหลืองก็ขาวสองคนแน่นอน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมก็อยู่เราก็วิ่งผ่านกันไปอ่ะ
อยู่ไหน
ผมผมบอกว่าผมบอกว่าให้ช่วยตามสีฟ้าหน่อยมีสองคนอ่ะที่วิ่งตามผมที่เหลือหายไป
เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมก็วิ่งตามคุณมินิดาฟอยู่
ใช่ใช่คุณดีนเนี่ยวิ่งเข้ามาที่ห้องไฟพร้อมกับผม
ไม่ไม่เอาตั้งแต่ตั้งแต่เราอยู่ทางขวาเลยดิตั้งแต่ก่อนไฟดับอ่ะ มีเราสามคน
ขวามีสามคนคือเราสามคนน่ะไม่ใช่แน่
ใช่ก็ถึงผมถึงบอกไงว่าเหลือสองคนไม่ขาวก็เหลือง
ๆผมเจอคุณดีนระหว่างทางวิ่งไปทางห้องไฟ
มันก็เหลือสีขาวถูกป่ะเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้เราอยู่ขวากันหมดเลย
ถ้าเรากดขาวแล้วไม่ใช่เราก็รอรอที่ปุ่ม emergency แล้วกดเหลืองต่อ
ไม่ได้แต่จะบอกว่าอยู่ห้องสีเขียวอ่ะเจอสีเหลืองอยู่หน้าห้องไฟล่าสุด
ถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะไม่ตายเปล่า
แล้วแต่
ผ่ายแล้ว เรียบร้อยแตก
อ้าวชิปโทษโทษ
โอ้โหแล้วปุ่ม emergency ยังมาก่อนโอ้โหเชือดไม่ได้ เออ
Why are you running? Why are you running?
ขอบคุณ ขอบคุณ
เอาละ
แตก อ่า
ไม่ใช่ก็แตก
แตก
พี่เชคน่ากลัวมากพี่เชค
ผมรับประกันเลยครับ
โคตรน่ากลัวเลย
เอากูเป็นกับใครนี่เอาชิบหายแล้วกูเป็นกับนุ่น โอ้โหแม่งลายล้อมไปด้วยคนจัดๆอ่ะ นุ่นเอ้ยเอาไงดีวะเขาแบบเขาเดินกรุ๊ปกันหมดเลยอ่ะ เอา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  ปิ้งแม่งหลุดต่อหน้าผมเลยว่ะ เชี่ย
ก่อนเลย
เอ้าอะไรอ่ะ
ไหนเนาะ
เราเป็น
ไม่ไม่
เอาชื่อแดงๆเปล่า
ว่า
เอาว่ะมินิเกมว่ะยิงอุกกาบาตว่ะ
เอาชื่อแดงๆเปล่า
อ่าสุดยอดอ้าไว้ใจคนผิด
กระจง
เจ
คุณ
กูอีกแล้วเหรอทำไมกูได้เป็นบ่อยจังวะ คือแบบผมยังงงแมปอยู่เลยแล้วผมได้เป็นอีกแล้วอ่ะ อ๋อคนเยอะแท้
What the fuck หลุดเฉย
เอ๊ะเจอไหน
ปาดตรงนี้เลยปาดต่อหน้าเลย
ปาดแม่งในห้องไฟเลย
ใครอ่ะ
ที่มีผมยืนอยู่ที่ห้องไฟ
เฮ้ยเดี๋ยว สามศพเหรอเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนหลุด
ไม่มันมันหลุดสีม่วงหลุดครับสีม่วงหลุด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเพิ่งมาปาดหมูปิ้งตรงที่ไฟเมื่อกี้นี้ค่ะ
อ่ะอ่ะป้าอยู่ไฟใช่ไหมแล้วมีใครอยู่ในไฟอีกนะ
ต้นก็อยู่ไฟ
อ่า
ต้นสับอยู่
ไฟ เอาอย่างนี้ใครไม่ได้อยู่ในไฟ
ผมไม่ได้อยู่ไฟ
คุณนัทไม่อยู่ในไฟใช่ปะ
ใช่คุณนัทซ่าไม่ได้อยู่ไฟครับ
อ่าผมยืนยันคุณนัทได้คุณนัทแก้ sabotage ของผมตอนแรกอะแล้วก็โดนไฟแล้วคุณนัทก็หายไปไหนไม่รู้
ใช่คุณไว้ใช่ไหมที่วิ่งมากับผม
ใช่วิ่งด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณนี่รับอยู่ไหนอะครับ
อยู่โรงพยาบาลมาทำ
โอเค
สแกน
น้ำมันทูอยู่ไหนอะน้ำมันทูอยู่ไหนนะ
ก็อยู่ตรงไฟอ่ะ
อยู่ตรงไฟโอเค
ต้องสงสัยมันอยู่ในไฟ
โอเคตอนนี้มีไฟอยู่มีไฟอยู่กี่คนวะ
มีนุกมีคุณปูแล้วก็มีทู
ผมก็อยู่ตรงไฟอ่ะผมก็วิ่งไปอยู่
อ่าโอเคมีอยู่มีไฟอยู่มีไฟอยู่ห้าคนใช่ไหมโอเคมีไฟอยู่ห้าคนคุณนัทคุณยืนยันผมได้ไหมว่าผมไม่ใช่คนคนเลว
สองคนดำกับฟ้าเนี่ยคนแน่นอนใครเป็นคนเดินตามได้เลย
อ่ะที่เหลือที่เหลือต้องยอมสักคนแล้วแหละไอ้คนสี่คนที่อยู่ตรงไฟเนี่ยต้องยอมสักคนแล้วแหละ
ไฟอยู่เพราะว่าตอนแรกปุ่มไฟผมสับไม่เป็นไงผมก็เลยหัดสับตอนแรกผมไปเอาลงหมดเว้ยแล้วก็มีคนสับขึ้นผมก็เลยรู้ว่าต้องสับขึ้น
โอเค
ตัวผมก็เลย
สีขาวสีสีขาวสีเหลืองว่าไงสิ
เมื่อกี้ผมยังวิ่งไม่ถึงไฟเลยผมกำลังวิ่งเข้าไปอยู่
คนที่สับมันต้องอยู่ใกล้ถูกป่ะคุณแล้วเมื่อกี้ศพตายตรงเราเลยเว้ยตายตรงที่จุ่มไฟเลยอะหมูปิ้ง
สีขาวว่าไงสิ
ไฟอยู่ไง
ต้องไปสักคนแล้วแหละสามคนที่อยู่ตรงจุ่มไฟเนี่ย
ผมโหวตขาวผมว่าป้าไม่เป็นซ้ำ
เอาไปไม่เป็นซ้ำเดี๋ยวเป็นซ้ำนี่จบเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ผมแน่นอน
ซื้อผมซื้อกระจกเลยผมบอกแค่นี้
ซื้อจริงเหรอไม่กล้าซื้อว่ะ
ถ่ายแล้ว อีกแล้วคุณอาร์ตกูไปก่อนอีกแล้ว คุณอาร์ตกูไปก่อนอีกแล้ว ฆ่ายากแท้
Enemy spotted. Just do it!
อ่ะห้องตรงกลาง
พี่เชฟ
ห้องประชุมเลย
ว่าไงนุ่น
เมื่อกี้เนี้ยใครเป็นคนเดินออกจากไปเป็นสีเขียวคนที่ตายปะป้าปะ
ใครตายอ่ะ
ฮะ
จำได้ป้าตายใช่ไหม
ป้าตาย
คนคน
เดินออกมาจากไฟคือตรงไหน
ไม่ไม่พี่รุ่นอยู่กับพี่ใช่ไหมแล้วประตูมันก็ปิดอ่ะใครเป็นคนที่รอดออกไปคนเดียวเมื่อกี้สีไหน
ใช่
อ่าเป็นผม
ไม่ไม่ใช่ผม
อ่าเมื่อกี้พวกคุณสองคนอยู่กับผมใช่ไหมมีสีแดงกับสีสีเหลืองฝั่งซ้ายตรงแถวห้องกล้องอ่ะ
ใช่คือเมื่อกี้เราโดนล็อกอยู่ในห้องด้วยกันกับนุ่น
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วพอผมวิ่งออกมาแล้วผมก็ขึ้นบนใช่ไหมแล้วก็วิ่งมาห้องตรงกลางอ่ะผมจะไป โอ ทู ไงแล้วผมก็มาเจอศพป้าอยู่ตรง
อ๋ออ๋อคุณใช่ไหมอ๋อโอเค
กลาง เพราะฉะนั้นเราเราสามคนนะ safe
ไม่ไม่ผมอยู่กับคุณนัทตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ตอนตอน sabotage อะผมวิ่งผ่านห้องกลางก็ยังไม่เป็นศพนะผมยังเจอป้าอยู่ทางขวาอยู่เลยแก้ sabotage เสร็จอะ
หรือไม่ก็
คุณไว้
พวกคุณ
ไม่ไม่ผมอยู่กับคุณนัทตลอด
หนึ่งในพวกคุณน่ะสามคนนั่นแหละต้องมีคนโกหกคุณ
แสดงว่ามันต้องมีคนมุดท่อมาใช่ไหม
ไม่อยู่ผมอยู่กับคุณนัทตลอดเลยตอนประตูปิดผมยังหน้าจุ่มประตูคุณนัทอยู่เลย
ใช่
แต่แต่อยู่คนละฝั่งนะแต่อยู่คนละฝั่ง
จะให้เห็นใช่แต่จะให้เห็นชื่อกันไง
ใช่มันจุ่มหน้าประตูอยู่แล้วคุณแล้วคุณมีรับไอ้นี่มา
ไม่ถ้าพวกคุณถ้าพวกคุณแค่อยู่ด้วยกันตลอดปะล่ะ
ใช่อยู่ด้วยกันแบบตัวติดตลอดปะล่ะ
ไม่แต่รุ่นอ่ะเจอพี่เจอเจอพี่เชคอะบ่อยมากใช่ไหม
ใช่
เออเออแต่รุ่นไม่เจอคุณมินิดามนะรุ่นเจอคุณมินิดามตอนที่รุ่นโดนขังกับพี่เชค
ไม่ได้โกหกเนี่ยฆ่าเอง report เองเนี่ย
ผมว่าสีดำไม่ใช่อ่ะถ้าผมซื้อผิดก็แตก
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่งั้นคุณตายไปนานแล้ว
ฆ่าเอง report เองหรือเปล่าเพราะผมกับนุ่นโดนขังอยู่ด้วยกัน
มินิดามคนชั่ว
คุณ
เรียบร้อย
อ้าวแต่คิดตายแล้วเดี๋ยวนะ
อุ้ยไม่ใช่ ใครวะ
พี่ไหนพี่
ชิบหายแล้วแต่ตอนนี้แบบ ยังอยู่ด้วยกันแบบสามคนน่ะ ทำไงนี้ ไม่ได้ฆ่านุ่นไม่ได้ คือนุ่น นุ่นแบบยืนยันให้ผม ถ้าผมฆ่านุ่นไปคือเท่ากับแบบแตกอะผมแบบ ผมต้องฆ่าฆ่าใครสักคนหนึ่งอะ คุณไว้หรือคุณเวอร์โต้นัทอะ
นุ่นอยู่ไหนอะ
พี่เชคพี่เชคอยู่กับนุ่นใช่ไหม
ไม่พี่ไม่เห็นนุ่น
ไม่นุ่นอยู่ไหน
เอานุ่นก็ นุ่นอยู่ในห้องไฟ นุ่นไม่เห็นพี่เชคแต่นุ่นเดินตามพี่เชคมานะ
เมื่อกี้พี่ไปกดไฟอ่ะพี่กดไฟอยู่
เอ้าแล้วใครตายวะแล้วใครฆ่าวะ
คุณนัทค่ะเมื่อกี้นุ่นได้กดไฟปะ
พี่นัทตาย
ไม่ไม่นุ่นได้กดไฟหรือเปล่า
นุ่นยังไม่ได้กดนุ่นกำลังจะเดินเข้าห้องไฟ
คือ พี่ดินได้กดไฟไหม
ผมกดอยู่
กดกดยังไงอะ
กดสับสวิตช์อ่ะ
ไม่ขึ้นหรือลง
ฮะเมื่อกี้ผมกดเป็นเขียวสว่างหมดอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันขึ้นหรือลงอ่ะ
กดขึ้นหรือลง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ไม่มันมีคนกดสับขึ้นกับลงกับผมอยู่พี่ดีนไม่ใช่แล้วคุณนัทแน่นอน
เอ้า ไม่คือเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเข้าไปอ่ะคือมันเหลือกดแค่ทีเดียวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหลือสองอันผมกดสับกับคุณนัทอยู่นุ่นเลือกแล้วกันผมกับพี่ดีนน่ะสักคนน่ะ
เอ้า นุ่นก่อนหน้านี้เราเดินมาด้วยกันนุ่น
ใช่เราเดินด้วยกัน
คือ คือผมพูดคุณนัทร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
พี่พี่เชค
ยังไงก็คุณนัทยังไงก็คุณนัทเว้ยคุณนัทเป็นคนดี
นุ่นเราเจอกันบ่อยมาก
ใช่ พี่พี่คิดเหมือนนุ่นไหม
แล้วแต่ ตามนั้นเลยครับโดนหลอกแล้วล่ะ
ไม่นะเชื่อใจ
นุ่นพี่ขอโทษ
เชื่อใจคนเยอะไปแล้วอ่ะ
นุ่นพี่ขอโทษ
เครื่องมือของฆาตกรนะ